ชอบไหมครับ
บู
ชอบของเล่นไหม
เกียหน่อย
จะแก่เลยเหรอ
เกีย
ชอบไหม
โอ้
ชอบมากไหม
เธอด้วย
<laughs> ขอบคุณครับคุณแม่ก่อน เดี๋ยวค่อยแกะครับ
เอือ
ขอบคุณครับแม่
อายุครับ
ขอบคุณสวยๆ ก้มช้าๆลูก ขอบคุณครับ <laughs> ยิ้มได้ ยิ้มได้ กอดด้วย กอดกอดไหนกอดหน่อยกอดรักๆ โอเค
เจอด้วย
แกะเลย
เอือ
<laughs>
เอือเอือ
ไม่กัดค่ะไม่กัด เดี๋ยวแม่แกะให้ บ๊ายบายก่อน
ไม่
บ๊ายบาย